สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวไพ่ใหม่กันนะ จริงๆมันดองอยู่ในสต็อกเยอะพอสมควรเลยค่ะ หลายสำรับที่เปิ้ลยังไม่ได้รีวิวนะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำแต่ว่าไม่ค่อยว่าง วันนี้ก็รีบมาทำสำรับนี้ให้ก่อนค่ะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะไม่มีไพ่ในการไปทำ Story of Love เนอะ หลายๆคนก็ติดตามว่าเปิ้ลจะต้องมีการใช้ไพ่ใหม่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องหาไพ่มา support ตลอดเวลานะ สำรับนี้ค่ะสวยงามมากนี่ kinkuro Tarot ค่ะ เป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นเนอะ การออกเสียงก็ประมาณนี้เนอะ เปิ้ลไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ แต่ว่าเข้าใจว่าประมาณนี้นะ ความเก๋ของมันคือเป็นกล่องไม้ฉลุค่ะ เนี่ยซื้อมาเพราะความเก๋เลย ใครที่แบบเป็นสายสะสมมันคิดว่าคุณน่าจะต้องปิ๊งปังกันนะ เนี่ยข้างหลังเป็นแบบนี้เป็นแบบเหมือนขัดกันแบบนี้นะคะ ก็คือสวยงามนะ เอาเป็นแกะให้ดู อันนี้คือเราดูไปด้วยกันเลยนะ กล่องเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนแรกเปิ้ลนึกว่าเป็นกล่องแบบเปิดปิดยังไงนะ มันเป็นกล่องครอบแบบนี้ค่ะ อ่า เป็นฉลุ เป็นไม้นะ เป็นไม้นะ ก็คือควรค่าแห่งการสะสมมากๆ สวยงามนะ ยังไม่เคยเจอ คือเปิ้ลไม่เคยเห็นกล่องที่เป็นกล่องไม้แบบนี้นะ อันนี้ kinkuro Tarot นะคะ นี่ชื่อค่ายเขา ข้างในมันเป็นพ่น พ่นสีทองนะ พ่นสีทอง แต่ข้อเสียคือเนี่ย มันจะมีคราบเห็นปะ คือพอด้วยความว่ากล่องมันเป็นสีดำเนาะ แล้วก็เป็นแบบข้างในเป็นเป็นเคลือบสีทองแบบนี้ปุ๊บ มันก็จะมีความเหมือนแบบเนี่ย มันก็จะเลอะๆนิดหนึ่ง แต่ว่าด้วยความสวยงามของมันเราก็ไม่ได้หมายมา ข้างในเป็นกล่องเปิดปิดธรรมดาแบบนี้นะคะ เป็นกล่องเปิดปิดฝาบนแบบนี้ แล้วก็เนี่ย มันก็ลบไม่ออกนะ มันก็ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไป หรือว่ามันอยู่ในกล่องมานานก็ไม่รู้เนาะ แบบอยู่ในอันเนี้ยมานาน มันก็เลยเป็นสีติดแบบนี้นะคะ โอเค แต่ข้างในเป็นกล่องแบบนี้นะ ดึงออกมา จริงๆ ถ้าเราไม่ใส่กล่องได้ปะ มันก็กลัวไพ่มันจะเลอะอีกเนาะ เออ ถ้าเกิดว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นเลอะๆ คือถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้กล่องมันพังเราไม่ใส่อ่ะ มันก็จะทำให้ไพ่เลอะเหมือนกัน เปิ้ลมองว่าเป็นแบบนั้นนะ ยังไงเราคงต้องใส่ในกล่องนี้แหละ เนาะ อ่ะ ลบไปก่อนจ้ะ ไพ่เป็นอ่อนๆเนาะ เป็นอ๋อ เป็นพลาสติกแบบนี้ เป็นอ่อนๆแบบนี้ อันนี้คือคุมหน้าคุมหลังมา คุมหน้าคุมหลังมา ด้านหน้าค่ะ ไหนขอดูหน่อย King of Swords เขาเรียกยังไงเอ่ย โอเค เอาขอไล่จาก The Fool อยู่หลังสุด เอา เอาแบบไพ่เรียง Minor Arcana ขึ้นมาก่อนเนาะ เข้าใจว่าเขามีแค่ เจ็ดสิบแปด ใบปกตินะ เดี๋ยวเราไล่ shuffle ไปด้วยกันว่ามันเป็นประมาณไหน น่าจะ เจ็ดสิบแปด ใบ คือตอนซื้อก็ไม่ได้ดู detail มาก คือซื้อเพราะว่ากล่องเป็นกล่องไม้เนาะ แล้วก็แต่ไพ่มันจะเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นแบบโบราณแบบนี้เนาะ King ดาบเนี่ย มันมีความเก๋คือเปิ้ลนะไม่เคยมีไพ่ที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้ ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ นิดนึง ควีนดาบเนี่ยสวยดีเนาะ แต่กระดาษคือแบบบางนะ คือเปิ้ลว่าไม่น่าจะเกิน สามร้อยยี่สิบ แกรม อ่ะ สามร้อย แกรมโดยประมาณ ไอ้ดูขนาดก่อน บางเหมือนกัน อืม แล้วก็ไซส์ ไซส์ใหญ่ อ่ะ นี่เงี้ย ไซส์ใหญ่กว่ามาตรฐาน Rider Waite นิดนึง เนาะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครมือเล็กเนอะ ขนาด Rider Waite บางคนยังบ่นเลยว่ามันใหญ่ใช่ป่ะ อันนี้ก็อาจจะแบบใหญ่ไปนิดนึง อ่า อัศวินดาบสวยดีนะ เพราะว่าเออหน้าไพ่เขาเก๋ดี แต่ว่าขอบก็ไม่มีเนาะ แล้วก็กระดาษก็ค่อนข้างจะบางเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเราสับดูว่าเราจะสับยากไหมนะ แต่ด้วยความว่าหน้าไพ่สวย แล้วก็กล่องเป็นกล่องไม้ฉลุก็เลยให้อภัยในความงาม เนี่ยสวยดี เก้าดาบ แปดดาบ เจ็ดดาบ โอเค อืม หกดาบ มีความอิง Rider Waite นะ แต่ก็ไม่เหมือนเป๊ะ เนี่ยเห็นไหม ห้าดาบ ถ้าเป็น Rider Waite ปกติก็จะเป็นคนแบบทิ้งไปใช่ไหม อันนี้เขาแค่หันไปคนละทางกันเฉย แต่ว่ายังยืนอยู่ด้วยกันอยู่ เนาะ สี่ดาบ อือฮึ สวย เนี่ย ถ้าใครชอบลายเส้นแบบญี่ปุ่นแล้วไม่เคยมีนะ เปิ้ลก็แนะนำสำหรับนี้ว่า เออ มันเจ๋งดี สองดาบเนี่ย แทนที่จะปิดตาใช่ป่ะ แล้วก็มีดาบสองอัน อันนี้เขาเอาดาบแทงตัวเองเลยจ้ะ เออ อ่ะ หนึ่งดาบ คิงถือไม้นะคะ ว้าว คิงถือไม้นี่เขามีเสือด้วยนะ อืม สิงโต อ๋อ เป็นสิงโตเลยเนาะ อือฮึ ควีนถือไม้ อัศวินไม้ เด็ก <laughs> เด็กเขาก็เด็ก เด็กจริงๆเลยนะ น่ารักเชียว เด็ก อ่า สิบไม้ เก้าไม้ แปดไม้ โทนสีภาพเขาก็จะมีแค่ประมาณสามสีเนาะ ครีม น้ำตาล ดำ ดำ ประมาณนี้ เจ็ดไม้ อืม หกไม้ ห้าไม้ สี่ไม้ สามไม้ สองไม้ เหรียญค่ะ คิงเหรียญ ควีนเหรียญ สีมันทึมเนาะ มันก็อาจจะมองภาพได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อัศวิน เหรียญ เด็กถือ เหรียญ สิบ เหรียญ เก้า เหรียญ แปด เหรียญ เจ็ด เหรียญ หก เหรียญ ห้า เหรียญ สี่เหรียญ อืม สามเหรียญ อืม สองเหรียญ หนึ่งเหรียญ คิงถ้วยแล้วนะคะ คิงถ้วย ควีนถ้วย อัศวินถ้วย เด็กถือถ้วย สิบถ้วย เก้าถ้วย แปด ถ้วย เจ็ดถ้วย หน้าไพ่ก็จะสับสนนิดนึงเนาะ สมมติแปดถ้วยอันเนี้ย เนี่ย ก็จะมีเหมือนเป็น choice มากกว่าเจ็ดถ้วยเนาะ จริงๆแปดถ้วยถ้าเป็น Rider Waite มันจะเป็นเดินหันหลังไปให้กับถ้วยใช่ปะเพราะฉะนั้นไพ่สำรับนี้ถามว่าอิง Rider Waite ไหมก็บางใบนะ บางใบก็จะมีความแบบฉีกไปเลย ซึ่งก็ต้องบอกว่า แปลว่าเราก็อาจจะต้องใช้การอ่านแบบ ถามว่ามันก็ advance กว่า Rider Waite เนาะ ถ้าคนยังอ่าน Rider Waite ไม่ถนัด สำรับนี้ก็อาจจะแบบยากขึ้นมานิดนึง ยกเว้นว่าเราอ่านหน้าไพ่ อ่านความหมายตามหน้าไพ่หรือว่าใช้ sense อะไรเงี้ย ถ้าใครเป็นสายนั้นก็ ก็น่าจะใช้ได้ เนาะ โอเค สามถ้วยเนี่ยฮะ ถ้าเป็นสามถ้วยอย่างเงี้ยก็เหมือน Rider Waite ปกติ เพราะฉะนั้นมันจะมีบางใบที่เหมือนบางใบมีความแปลกแตกแยกเล็กน้อย อืม เนี่ยสองถ้วยอันนี้ก็เป็นผู้หญิงกับผู้หญิงปะ เนี่ย เออ ก็จะไม่ได้เป็นเชิงคู่รักอะไรเท่าไหร่ หนึ่งถ้วย อ่า Major Arcana แล้วนะคะ The World อ่า เรามาดูกัน The World Judgment The Sun The Moon ลายเส้นแบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะเนาะ อ่าฮะ The Star The Tower อ่าฮะ Devil Temperance Death ว้าว อืม Hanged Man Justice Wheel of Fortune อือฮึ Hermit อ่ะ Hermit ก็ยังคล้ายๆนะ Strength โอเค Chariot Lovers ว้าว Hierophant อือฮึ Emperor อาทิตย์อุทัยมาก Empress High Priestess Magician และก็สุดท้าย The Fool อ่ะโอเคไพ่เขามี เจ็ดสิบแปด ใบมาตรฐานมากๆเนาะไม่ได้มีไพ่พิเศษอะไรนะคะ แล้วก็ขนาดใหญ่กว่า Rider Waite นิดนึงอย่างที่บอกอ่ะเราลองมาสลับกันดูนะ อันนี้คือหลังไพ่เนาะ หลังไพ่เป็นลายแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้มีขอบอะไรนะ อืม บางพอสมควร อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าสับอุ <laughs> เออ สับยากเหมือนกันนะ มัน มันอ่อนค่ะ พอเราแบบจะสับมันอาจจะแบบมีความเด้งนิดนึง ก็ ก็ได้นะ ก็ได้ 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 ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ดูแบบ ไม่สามารถขนาดนั้น ลองดูขอกรีด อ่ะ ก็ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ อืม แต่แค่ว่าปกติเราจะเจอไพ่ที่น่าจะมีความหนากว่านี้นิดนึง อันนี้เปิ้ลเข้าใจว่าไม่น่าจะเกิน น่าจะสามร้อยแกรม หรือไม่ก็ไม่เกินสามร้อยยี่สิบแน่ๆ มันมีความแบบบาง อ่ะ แต่ถามว่า shuffle ได้ไหม ก็ไม่ได้มีปัญหานะคะ ไม่ได้มีปัญหา แต่ว่ามันใหญ่ อืม เปิ้ลเนี่ยเป็นคนนิ้วยาวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ยังรู้สึกเลยว่ามันพอดีมาก มันแบบแทบจะไม่ไหว แต่ถ้าใครมือเล็กเนี่ย สำรับนี้อาจจะต้องแบบกวนๆเอา หรือไม่ก็ต้องแบ่งสับอะไรแบบเนี้ย เออ เพราะว่ามันดูน่าจะยากประมาณหนึ่งเนาะ แต่ว่าด้วยความ อืม แล้วก็ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะ ไพ่ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ อ่ะ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ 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 อ่า แปลว่าก็ไม่ได้แย่เนาะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบหน้าไพ่สายที่เป็นแบบญี่ปุ่น หลังๆก็มาแรงเนอะ เพิ่นเห็นหลายๆคนเขาก็เอาไพ่ไพ่ญี่ปุ่นแบบเนี้ย หน้าไพ่มีเริ่มมีหลายสำรับละที่เข้ามา แต่ว่าเปิ้ลชอบสำรับนี้ตรงที่ว่าด้วยความว่าหน้าภาพเนาะ ลายเส้น แล้วก็ด้วยความเป็นสีขาวดำ ดำน้ำตาล ครีมอะไรเงี้ย เก๋ดี มันมีความ dark dark นิดนึง แล้วก็กล่องเป็นกล่องฉลุแบบนี้ก็ควรค่าแก่การสะสมนะ ใครชอบสไตล์นี้หรือว่ายังไม่มี หรือว่าอ่าน Rider Waite ได้ประมาณนึงอะไรเงี้ย เปิ้ลคิดว่าเหมาะกับเป็นไพ่สะสมมากกว่า ถ้าจะเอามาอ่านจริงจัง ถามว่าได้ไหม ก็ต้องเป็นคนที่มีเขาเรียกนะ ทักษะในการอ่านประมาณหนึ่งแล้วเนาะ ถ้าเราเป็นมือใหม่อาจจะซื้อมาเก็บอะ เพราะเปิ้ลมองว่ามันก็อ่านยากพอสมควร บางใบก็จะมีความหมายจากหน้าภาพเนี่ย มันดูไม่ใช่ความหมายเชิง Rider Waite เลย เราอาจจะต้องตีความจากหน้าภาพไปเลยประมาณนั้นนะคะ อ่ะ ก่อนจบเรามาเปิดซิอ่ะไพ่มีอะไรอยากจะบอกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จนถึงตอนท้ายนะ เอาสักสามใบก็แล้วกันเนาะอ่ะมาไพ่อยากบอกอะไรคนที่เข้ามาดูคะขอดูหน่อยว่าได้ไพ่อะไรบ้างหกถ้วย ห้าถ้วย แล้วก็สองเหรียญค่ะ แล้วก็ The Lovers อ่ะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เหรอ รอคอยคนรักเก่ากลับมาหรือเปล่า ถ้าอยากได้โอกาส หรืออยากให้คนรักเก่ากลับมา หรือว่าคนเก่าๆวนกลับมา เปิ้ลเข้าใจว่ามันมีโอกาสนะ เพราะว่าเรายังมีความรักความสนใจอยู่เนาะ แล้วมีหกถ้วยห้าถ้วยมันเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึก ให้เราทิ้งอดีตไปค่ะ ถ้าเกิดความรักความสัมพันธ์เรามีปัญหา ให้เราให้อภัย ให้อภัยทั้งตัวเอง ให้อภัยทั้งความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดเรารอคนเก่า โอเค คุณให้อภัยเขา การวนกลับมาของเขามันจะทำให้คุณสองคนสามารถมาเริ่มต้นใหม่กันได้ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัดไม่ขาดค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณบอกไม่เอาละ ไม่เผาผี ไม่เอาละคนเก่า คือมัน toxic มันทรมาน ให้อภัยตัวเองแล้วเดินหน้าค่ะ คุณจะไปเจอความรักที่ดีที่เป็นเนื้อคู่ของคุณ เข้ามาหาคุณอย่างแน่นอน The Lovers กับหกถ้วยเป็นไพ่ของเนื้อคู่เนอะเปิ้ลมองว่ามันจะมีการกลับมาของคนรักเก่า อาจจะเป็นคนรักเก่าในอดีตชาติก็ได้ ที่เราอาจจะไม่เคยมีความสัมพันธ์กับเขาในชาติภพนี้เนาะ ใครรอคนเก่าก็ขอให้ได้ ใครรอคนใหม่ที่เป็นเนื้อคู่ของคุณจากอดีตชาติก็ขอให้เจอเช่นกันอะพลังงานสำรับนี้ดูมีความแบบละมุนละไมนะ มีความอารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างเยอะ ถึงแม้ตอนแรกมันรู้สึกว่าเป็นหน้าไพ่แบบญี่ปุ่น แล้วก็เป็นดำๆ มันจะมีความแข็งกร้าวหรือมีความ dark หรือเปล่า แต่พอเราเปิดไพ่ออกมาเนอะว่าอยากจะพูดอะไรให้กับคนที่เข้ามาดูมันกลายเป็น energy ของอารมณ์ซะเยอะ เพราะฉะนั้นแปลว่าสำรับนี้น่าจะมีความนุ่มนวลแล้วก็ sensitive พอสมควรนะคะ โอเค หวังว่าจะชอบกันก็ยังไงใครสนใจก็ไปตำกันได้นะไพ่สำหรับนี้เปิ้ลซื้อจาก Charming Tan Shop นะคะ ใครอยากได้ก็ไปสั่งได้หรือว่าไปดูที่ร้านอื่นก็มีขายเหมือนกันนะคะ โอเค วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูรีวิวค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย